ไอ้สักตัวน้อยเข้ามา
นำทีมเข้ามาเนี่ยมีอยู่สองเรื่องที่ จะได้
รายละเอียดข้อมูลไม่มีครับ ขอ ดูชัดเจนนะครับในการให้เจ้าหน้าที่มาช่วยงานเรา
การประชุมสรุปรายงานการประชุมทุกอย่างหลังจากที่เราเสร็จสิ้นการ
ข้องบางประการ ในในเรื่องหลายเรื่องทีนี้ในส่วนของที่กับผมจะมา ยื่นหนังสือถึงท่านแล้วก็ ท่านสมาชิกทุกท่านที่ ได้เข้ามาร่วม ยื่นหนังสือในวันนี้ท่านก็อึดอัด ที่จะต้องนำเรื่องนี้เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนครับความจริงผมเองก็ ไม่มีพวกที่จะไปข้างหน้าแล้วครับ ต้องเหลือท่านกับท้องถิ่น อำเภอดอยสะเก็ดนะครับที่จะต้อง เอ่อเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้พวกผมเดินทางหาแสงสว่างให้ผม คือนำทีมเข้ามาเนี่ยมีอยู่สองเรื่องที่ จะได้ นำแจ้งให้ท่านก็คือเรื่องเกี่ยวกับสมาชิกสภาเนี่ยท่านเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ที่ไปรับรู้รับฟังในเขตพื้นที่ที่ท่านเป็นตัวแทนอยู่ท่านก็เอามา เสนอท่านนายกในวาระอื่นๆวันนั้นมีการประชุมทั้งหมดอยู่ หกวาระ นะครับวาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สามวาระที่สี่วาระที่ห้าเป็นญัตติมีอยู่แปดญัตติวาระที่อื่นเป็นเรื่องวาระที่หกเป็นเรื่องอื่นๆซึ่งเรื่องอื่นเนี่ยพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนน่ะเขาจะแจ้งให้ตัวแทน สมาชิกทุกท่านเพื่อนำเสนอผู้บริหาร นะครับปรากฏว่า ก็คงจะได้ให้เจ้าตัวเขาเป็นคนชี้แจงวาระที่เขาโดนเรื่องนี้มาแล้วก็ผมจะสรุปในเรื่อง สุดท้ายว่าทำไมวันนี้ผมถึงมายื่นหนังสือนะครับเพราะว่านะครับเราไม่มีที่ไปจริงๆเรามีความตั้งใจผมเองก็เป็นข้าราชการมานาน ผมก็เข้าใจนะ
เจ้าหน้าที่ออกแล้วขอให้ทาง นายกเทศมนตรีส่งชัดเจนนะครับในการให้เจ้าหน้าที่มาช่วยงานเรา แม้แต่คนเดียวเลยครับต้องเรียนเรียนท่าน นายอำเภอทราบเบื้องต้นครับ
การประชุมสรุปรายงานการประชุมทุกอย่างหลังจากที่เราเสร็จสิ้นการประชุมสภานะคะ แต่หลังจากที่ท่านนายกมีคำสั่งให้ยกเลิกให้แจ้งแจ้งหยุดการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่คนนี้ งานกิจการสภาในเรื่องการทำถอดเทปบันทึกการประชุมสภา และการจัดทำบันทึกรายงานการประชุมสภา ก็ไม่มีใครทำตรงนี้ แต่ตอนนี้เขาอ้างว่า ตำแหน่งเนี้ยหน้าที่เนี้ยคือหน้าที่ของเลขานุการสภาต้องเป็นคนมาทำซึ่งหนูก็อ้างไปว่า ปกติโดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้วของเทศบาลแต่ละที่ ทุกที่เนี่ยเจ้าหน้าที่กิจการสภาที่อยู่ภายใต้สังกัดสำนักปลัดเขาจะเป็นจะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนที่คอยมาทำงานด้านนี้ให้นะคะ ซึ่งจากการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจ้าหน้าที่คนนี้ก็คือเป็นคนทำงานให้สภามาโดยตลอด แล้วทำไมคุณถึงต้องมาเปลี่ยนแปลงมายกเลิกให้ให้คนคนนี้ไม่ไม่มาช่วยงานสภาทำให้งานสภา เกิดความเสียหาย แล้วอีกวันหนึ่งท่านก็มีคำสั่งด่วนที่สุดทวงถามเรื่องรายงานประชุมสภามาอีก ซึ่งดิฉันก็อ้างไปว่า คือทุก ตลอดสองสองปีที่ผ่านมาเนาะเจ้าหน้าที่คนนี้จะเป็นคนทำตลอด
ก็คือท่านพยายามที่จะใช้เรื่องของกฎหมาย มาเล่นงานพวกเรา บอกตรงนะถ้าเราคุยกันเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ประเด็นหลักเนี่ยแกจะใช้เรื่องของกระบวนการของกฎหมาย มาเล่นงานพวกสภาของเรานี่แหละ นะครับคือประเด็นหลักคือการโต้ตอบด้วยกฎ จุดหนังสือเนี่ย คือคือเขาไม่รู้ว่าเออเราจะมีความรู้ไหมเรื่องของงานสภาต่างๆเนี่ยเราก็แทงหนังสือ บทบาทของเราคือเราทำงานเพื่อชุมชน เราไม่ได้ทำงานเพื่อตัวของใครของใครคนหนึ่ง ยึดหัวใจคือประชาชนแต่ณวันนี้สภาถูกกลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งหนึ่งคือ การเซ็นให้ข้าราชการเนี่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ทำการช่วยเหลือกิจการสภาเนี่ยพ้นออกจากตำแหน่ง ผมว่าคำสั่งนี้ชอบไหม คำสั่งตรงนี้ถามว่าชอบไหมแต่ผมว่าทำคำสั่งนี้ไม่ชอบ แต่ผมก็ทีมงานก็พยายามที่จะคุย และไกล่เกลี่ยกันว่าเออเราจะใช้ประเด็นตรงไหน ที่จะคอยจะดูแลว่าสมาชิกสภาเราจะเดินยังไง ในเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะทำเรื่องของงานสภาได้ อ่ะก็มีหนังสือมาอีกอย่างที่ท่านประธานสภาชี้แจงว่าต้องทำหนังสือทวงถามมาเราอีกว่า คุณจะทำเสร็จให้ผมเมื่อไหร่ ภายในสิบห้าวันอ่ะ เดดไลน์ไปอีก สิบห้าวันเนี่ยถามว่า หนึ่งเครื่องมือเรามีไหม ถามว่าทุกคนในในสภาเนี่ยสามารถพิมพ์ดีดเนี่ยหรือว่าก็แก๊กก็แก๊กเนี่ย พันคำเหมือนที่เราไปสอบได้ไหมถามว่า no ไม่ได้
ไอ้สักตัวน้อยของมัน
อันนี้
เดี๋ยวรายละเอียดคงอยู่ในนี้แล้วมั้ง
ครับ
นะ ขอดูรายละเอียดนิดนึงก่อนนะ แต่เท่าที่ฟังนี่ก็น่าจะติดขัดเฉพาะ ในเรื่องการทำงานนะอย่างอื่นคงไม่มีอะไรมั้ง
ครับยังไม่มีครับ
นะ ก็อย่างอื่นคงไม่มีอะไรอยากจะให้งานมันเดินไป ไหลลื่นนะทำอะไรก็จะได้ราบรื่น เท่าเท่าที่มีเท่าที่ฟังนะจุดประสงค์ต้องการนะ ก็ ผมขอรับไปก่อนนะว่าศึกษาก่อน ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะมันก็ ลิ้นกับฟัน มันอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างนะเป็นเรื่องธรรมดา นะ ก็ เดี๋ยวศึกษาแล้วก็หา ดูแนวทางก่อนว่า จะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็รับไปก่อนนะ
ครับผม
ไม่เป็นไรมั้ง
นายครับอย่างอย่างน้อยเนี่ยผม